การถอดบทเรียน การดำเนินงานขับเคลื่อน นวัตกรรมนิเวศการเรียนรู้ที่เสริมสร้างครูนักออกแบบกระบวนการเรียนรู้ สู่ห้องเรียนแห่งความสุข ประสิทธิภาพสูง ภายใต้โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สู่ทักษะจำเป็นแห่งอนาคตของผู้เรียน ประจำปี 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ได้เข้าร่วมโครงการ พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สู่ทักษะจำเป็นแห่งอนาคตของผู้เรียน ประจำปี 2567 ของกลุ่มวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สำนักพัฒนานวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้เป็นครูนักออกแบบกระบวนการเรียนรู้ มุ่งสู่ห้องเรียนแห่งความสุข ประสิทธิภาพสูง ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยผ่านกระบวนการชุมชนขยายศักยภาพการจัดการเรียนรู้ หรือ Empowerment Learning Community หรือ ELC ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข สู่การปฏิบัติ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ซึ่งมีโรงเรียนบ้านแวน โรงเรียนในสังกัดสพป.พะเยาเขต 2 เป็นโรงเรียนนำร่อง และเป็นฐานในการพัฒนานิเวศการเรียนรู้ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา การดำเนินงานขับเคลื่อน เริ่มจากการที่ศึกษานิเทศ พร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียน และครูก่อการจากโรงเรียนบ้านแวน เข้ารับการอบรมจากส่วนกลาง ในวันที่ 28 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา รับการติดตั้งระบบหลักแนวคิด กระบวนการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ รวมไปถึงกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อนำสู่การขยายผลในระดับเขตพื้นที่ หลังจากนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ร่วมกับทีมงานโรงเรียนบ้านแวน ซึ่งเป็นโรงเรียนนำร่องของเขตพื้นที่ ร่วมกันขยายผลให้กับสถานศึกษาในสังกัด อีกจำนวน 25 โรงเรียน โดยนำไปบูรณาการกับโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามกรอบ CEFR ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยจัดการอบรมกลุ่มเป้าหมายจำนวน 50 คน คือผู้บริหาร 1 คน ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ หรือวิชาอื่นๆ อีก 1 คนจาก 25 โรงเรียน โดยจัดการอบรมในวันที่ 24 และ 25 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมภูนาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ในหัวข้อ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ตามกรอบ CEFR และการนิเทศแบบผสมผสาน เพื่อสร้างชุมชนขยายศักยภาพการเรียนรู้ สู่ห้องเรียนแห่งความสุขประสิทธิภาพสูง โดยกิจกรรมการอบรม เป็นการจัดกิจกรรมให้ผู้เข้าอบรม ได้เรียนรู้ หลักการแนวคิด ห้องเรียนประสิทธิภาพสูง High Functioning Classroom ห้องเรียนจิตวิทยาเชิงบวก ด้วย PERMA หลักการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และสิ่งที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น หรือว่า Learning Promoter รวมทั้งสร้างความตระหนัก ในการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ เสริมสร้างผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะและทักษะที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ผู้เข้าอบรมยังได้เรียนรู้แนวคิดของการขยายศักยภาพการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านวงจรขยายศักยภาพการจัดการเรียนรู้ ที่เรียกว่า DIF ซึ่งประกอบด้วยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ดีไซน์ การนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้จริง พร้อมทั้งสังเกตการสอน Implement และการสะท้อนผลเพื่อการพัฒนาร่วมกัน Feed Forward ตลอดระยะเวลาการอบรมทั้ง2วัน ผู้เข้าอบรมร่วมกิจกรรมด้วยความตั้งใจและสนุกสนาน ถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ต้องลุกนั่งตลอดทั้งวันก็ไม่มีบ่น โดยในการอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมที่อายุสูงที่สุดคือ 65 ปี และน้อยที่สุดคือ 25 ปี แต่ก็ร่วมทำกิจกรรมด้วยความกลมกลืน และได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนแนวคิดของแต่ละยุคแต่ละสมัย ที่เป็นประโยชน์นำไปสู่การประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานต่อไป เมื่อเสร็จสิ้นจากการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับห้องเรียนจุดก่อการทั้ง 25 โรงแล้ว สำนักงานเขตพื้นที่เริ่มขับเคลื่อนนโยบายต่อ โดยการขยายผลสู่สถานศึกษา โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่ซึ่งมีศึกษานิเทศ เป็นผู้เริ่มสตาร์ท ร่วมสร้างเป้าหมาย ผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้สนับสนุนการขับเคลื่อนระบบ และกำกับติดตามงานให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด และกลไกที่สำคัญคือ ครูก่อการที่ต้องออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพ และมีความสุขในห้องเรียน ร่วมกันกำหนดปฏิทินการออกนิเทศชั้นเรียน โดยมีทีมนิเทศ ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนที่เข้ารับการอบรมพัฒนา ร่วมกันนิเทศห้องเรียนจุดก่อการทั้ง 25 โรง โดยใช้แบบนิเทศการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning และแบบสะท้อนห้องเรียนแห่งความสุข ประสิทธิภาพสูง เป็นกรอบแนวคิด ให้ครูได้ตรวจสภาพ การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนของตนเองอย่างรอบด้าน ละเอียดและครบถ้วน เพื่อร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาสมาชิก ในวงจรขยายศักยภาพ ให้บรรลุประเด็นเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงสู่ห้องเรียนแห่งความสุขประสิทธิภาพสูง ผลการดำเนินงานดังกล่าว พบว่าครูก่อการแต่ละโรงเรียน สามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักแนวคิดที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และสิ่งที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการนำเสนอผลงานตัวเองหน้าชั้นเรียน การปรับกิจกรรมในชั้นเรียน ตามแนวคิด RAC หรือแม้แต่บทบาทผู้อำนวยการโรงเรียนและครูผู้สอน ตามหลักการ TAPS Model นอกจากนี้ในกระบวนการดังกล่าวทำให้วงจรขยายศักยภาพในโรงเรียน เกิดประสิทธิภาพกับชุมชนขยายศักยภาพการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดหรือข้อแนะนำซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สำหรับครูผู้สอน ถึงแม้ว่าในชุมชน ELC จะเป็นครูที่สอนกันคนละวิชาหรือคนละระดับชั้น แต่ก็ส่งผลทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เกิดมิติที่หลากหลาย และมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และเป้าหมายต่อไปของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคือ การขยายผลสู่สถานศึกษาอื่น ๆ ในสังกัดต่อไป
Claps. Claps.